さっき
เพราะทุกชีวิตต่างมีเส้นทางของตัวเอง
男の子が
เราเนี่ยไม่สามารถเอาตัวเองไปผูกกับอะไรหรือชีวิตใคร
何かあった時最初に勇気を出して動ける人間になりたいと言ってました。
ให้เป็นไปตามกำหนดได้ แม้เราจะเก่งกาจหรือยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตาม
子供たちにとってあなたはそういう人間だったんですね。
ไม่มีต้นไม้ ไม่มีกระจกสะท้อน ถ้าทุกอย่างว่างเปล่าแล้ว ฝุ่นละอองมันจับอะไร หนึ่งในคำสอนแบบเซน
ここで座禅する以外やることもねえ。そういえばあなたには。
รีวิวและบทวิเคราะห์ฉบับนี้นะคะ เป็นความคิดเห็นและความรู้สึกของเกาลัดที่นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังในอีกมุมมองหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ชี้นำชักจูงแต่อย่างใด เพราะว่าทุกความคิดเห็นทุกความรู้สึกของเราเนี่ยก็ย่อมแตกต่างกันนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง เพราะเราไม่ได้บอกนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานของสากลโลกแต่อย่างใดค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาวิเคราะห์ Like a Dragon Gaiden The Man Who Erased His Name คำตอบสุดท้ายของมังกรคือเซน บทวิเคราะห์ Like a Dragon Gaiden The Man Who Erased His Name ค่ะ
Variety of immersive experiences. Get out there and enjoy the finest entertainment Japan has to offer.
ずっと 前からこの位置。
Like a Dragon Gaiden, The Man Who Erased His Name.
Like a Dragon Gaiden The Man Who Erased His Name หรือในชื่อภาษาไทย ประดุจดั่งมังกร ฉบับตำนาน ตอน ชายผู้พยายามลบตัวตน เนื้อหานะคะใน Like a Dragon Gaiden The Man Who Erased His Name เนี่ย จะเล่าต่อจากภาค 6 The Song of Light เลยนะคะ ที่คิริวเนี่ยเขาพยายามทำลายตัวตนตัวเอง เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆในบ้านเด็กกำพร้า Morning Glory
頑張れ。
บทเริ่มต้นนะคะ
それで
คิริวเนี่ยทำสมาธิในวัดแห่งหนึ่ง
今回の指令は
เพื่อจะค้นหาความสงบ
あなた好みの単純な力仕事です。
เขาเนี่ยก็มาใช้ชีวิตใหม่ในสถานที่แห่งใหม่ชื่อใหม่
ある人物警護していただきます。
โดยใช้ชื่อว่าโจริว รับงานเอเย่นเล็กๆน้อยๆจากผู้ว่าจ้าง
頼みましたよ。
และสุดท้ายมังกรก็ไม่อาจซ่อนกาย
コードネーム上流。
เหตุผลก็คือเราก็จะพักกันไว้ก่อนตรงนี้
大丈夫
お待たせしてしまって。
トラブル発生。車
ตลอดเกมนะคะ เขาเล่าเรื่องค่อนข้างช้าช้าแล้วก็ไม่หวือหวาตุ้มตามเท่ากับที่ผ่านๆมา แต่ก็มีกิมมิคเล็กๆนะอันนึงซึ่งอาจจะมองเป็นมุกขำขัน แต่มันก็แฝงความในก่อนที่จะพาเราเนี่ยไปพบกับคำตอบสุดท้ายของชายที่เป็นเหมือนมังกร นั่นก็คือเหตุผลที่เการัดพักไว้ก่อนนั่นเอง คิริวเนี่ยบอกกับทุกคนนะคะ ไปไหนมาไหนเขาก็จะบอกว่าเขาคือโจริว แต่ไม่ว่าจะไปที่ไหนเนี่ยทุกคนก็จำหน้าเขาได้ ไม่ต้องมาบอกเลยโจลงโจริว นายน่ะคือคิริว เหตุผลก็คือกรรมค่ะ เราจะพบว่าหลากหลายบุคคลเนี่ยจดจำคิริวได้ แล้วก็เป็นหลายอารมณ์แล้วก็หลายเหตุผลนะคะ ทั้งโกรธแค้น เกลียด อยากเอาชนะ หรือมองเป็นบันไดเพื่อความยิ่งใหญ่ ทีนี้เรามาดูตรงนี้กันนะคะ ทุกสิ่งที่เราทำลงไปแล้วเนี่ย มันจะไม่มีวันย้อนคืนค่ะ คุณเนี่ยทำร้ายใครหนึ่งคน ไม่ว่าจะอยู่ในมุมที่ผิดหรือถูก กรรมที่คุณส่งต่อ จะถูกส่งต่อเป็นลูกโซ่ คนที่ถูกกระทำก็จะแค้นคุณ บุคคลรอบข้างของคนที่ถูกกระทำก็จะเกลียดคุณถึงแม้ตลอดระยะเวลา 6 ภาคที่ผ่านมานะคะ เกมเนี่ยเขาก็จะเล่าว่าคิริวเนี่ยเป็นลูกผู้ชายที่กระทำอยู่และดำรงอยู่ในความถูกต้องก็ตาม แต่มันก็เป็นเหตุผลในมุมของตัวเอง และผลเนี่ยที่ส่งมาตรงๆในกับภาคนี้นั่นแหละ ขึ้นหลังเสือแล้วลงยาก ปัญหานี้นะ แม้แต่คิริวเนี่ยก็ประสบเช่นกันค่ะ คิริวนะคะ เขาก็ไม่สามารถที่จะลบตัวตนของตัวเองได้ จนกระทั่งบทสรุปสุดท้ายของเรื่องนะคะ ที่ขมวดอย่างเร็ว แล้วก็พาคิริวกลับมาเจอคำตอบกับหลวงพ่อในวัดนะคะ ตอนบทสุดท้ายนั่นเอง ตรงนี้นะคะ มันคือคำตอบของวิถีชีวิตอันโชกโชนของคิริวที่เขามองหา
珍しいですね。もう座禅は飽きましたか？まだ、シャバの空気が抜けきんなくてな。
ฉันต้องการพวกเขามากกว่าที่พวกเขาต้องการฉัน
そういったら、
คิริวเนี่ยร่ำไห้ราวกับเด็กเลยนะคะ
住職が一本くれたな。
เมื่อมองเห็นวิดีโอแล้วก็ภาพวาดของ
悟りへの道は遠く険しい。
เด็กๆใน Morning Glory มันคือคำตอบส่วนหนึ่งนะคะในตัวของลูกผู้ชายอย่างคิริว
たまには一息入れるのもいいでしょう。
ก็คือความห่วงลูกๆ
どうもここで悟りを開けるとは思えませんね。
ก็จะเป็นจุดอ่อนของผู้เป็นพ่อแม่เสมอ
あ、
คำกล่าวนี้นะคะก็มีในคำสอนขององค์กฤษณะนะสิ่งที่ตัดยากที่สุดของบุตรในคัมภีร์พุทธเนี่ยก็มีทำนองเดียวกันนะคะ
これは手厳しい。新しい仕事か？いえ。あなたはもう少しほとぼりを冷ました方がいいでしょうから。
そこは沖縄の
และก็การร้องไห้อย่างไม่อายใครเนี่ยก็คือการกลับไปเป็นเด็กที่สามารถแสดงอารมณ์ออกมาได้อย่างชัดเจนโดยไม่สนสถานะและเวลาเลย
あなたのお墓です。我々の隠しカメラが撮影していました。桐生一馬が大事な子供たちを監視。
มันก็คือการลดอัตราของตัวเองที่คิริวมีนั่นแหละ
その日はあなたの命日でした。
และคำตอบที่2ค่ะ นายเป็นตัวอย่างให้พวกเขา และพวกเขาจะยังคงอยู่ It's time to move on
ハルト君は4 歳でしたか。
ถ้าตีความหมายก็คือการปล่อยวางค่ะ
可愛い盛りです。
นั่นแหละคือคำตอบ ความสงบนะคะ ก็เลยเป็นคำตอบ ทุกชีวิตนะคะดำเนินได้ด้วยตัวเอง
カメラが遠いのは我々の監視がバレないためだったらしいです。
คิริวเนี่ยเขาเอาตัวเองนะคะ ผูกติดกับ Morning Glory จนไม่อาจลบตัวตน
最後にお参りしている2 人は、タイちゃんと
ในตัวเองได้
綾子さんです。
วนเวียนคิดแต่ว่าถ้าเป็นคิริว Morning Glory ก็จะเป็นอันตราย
ところがこの後、レンズが反射してしまったのか、
เด็กๆเนี่ยไม่สามารถเติบโตได้ถ้าไม่มีคิริว
綾子さんがカメラに気づいてしまい
แต่ความจริงเนี่ยมันไม่ใช่ โลกนี้นะคะ ต่อให้ไก่ไม่ขันเนี่ย พระอาทิตย์ก็ยังคงขึ้นค่ะ วัฏจักรโลกเนี่ยมันก็เป็นอย่างนั้นล่ะ
そうみたい。
การกระทำใดที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ มันก็จะไม่มีวันย้อนกลับ
おじさんのお墓に
มีแค่เราเนี่ยต้องรับผลในสิ่งที่กระทำให้ได้นั่นเอง หรือ
多分
ปล่อยวาง
たちのことを。
ปล่อยวางเนี่ยไม่ใช่การยอมแพ้หรือจำนนนะคะแต่เป็นความเข้าใจต่อสถานการณ์
じゃあもしかしてこれ、おじさんが仕掛けたとか。
おじさんが
อันเกิดจากวัฏจักรธรรมชาติ
やっぱり死んでなかったとしたら
ซึ่งก็คือคำสอนในรูปแบบเซนนั่นเองค่ะ
そうかもな。ヤッホー、おじさん。
あんた何やってんの？
だってこれおじさんが見るかもしんないんだろ。
え？
ダメでもともと別にいいじゃん。
うーん。
ねえおじさん、
แนวคิดแห่งเซนนะคะ นั่นก็คือความเรียบง่าย
俺のことわかる？
เข้าใจในการดำรงอยู่อย่างมีสติ
太一。それに
ซึ่งก็เป็นการต่อยอดมานะคะ
綾子姉ちゃん。
แบบเดียวกับพุทธศาสนา โดยเน้นความสงบที่เกิดจากบุคคลก่อนนั่นเอง
こっちはみんな元気。はるか姉ちゃんも
คนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด
ハルトもね。
シローも泉も
มีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงเซน
コージ、三尾、リオナ、エリ、
คนที่มีความสุข
みんな元気だし、
มีสิทธิ์เข้าถึงเซนเช่นกัน
それに実はみんな
และคนที่ทุกข์ที่สุด
おじさんが死んだなんて信じてなかったりする。
ก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงเซน
本気でだよ。
ความหมายก็คือทุกคนนะคะ
おじさん、
มีสิทธิ์เข้าถึงเซน
俺消防士になったんだ。
ปล่อยวางและพินิจเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากการกระทำและสิ่งแวดล้อม
何かあってみんなが勇気を出せないでいる時、
มากกว่าเอาตัวเองเนี่ยเป็นที่ตั้ง
真っ先に人を助けられる人間になりたいと思ってさ。
คิริวนะคะเขาก็ได้คำตอบจากตรงนั้น แล้วเขาเนี่ยก็เลยเลือกเดินทางไปฮาวาย
どうぞお気をつけて。
แล้วก็ทิ้งตัวตนสุดท้ายของความเป็นคิริวนะคะ ด้วยแหวนที่เขาจะให้อดีตคนที่เขารักนั่นเอง
またな。
เพราะทุกชีวิตต่างมีเส้นทางของตัวเอง เราเนี่ยไม่สามารถเอาตัวเองไปผูกกับอะไรหรือชีวิตใคร ให้เป็นไปตามกำหนดได้ แม้เราจะเก่งกาจหรือยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตาม ไม่มีต้นไม้ ไม่มีกระจกสะท้อน ถ้าทุกอย่างว่างเปล่าแล้ว ฝุ่นละอองมันจับอะไร หนึ่งในคำสอนแบบเซน เกร็ดเพิ่มเติม เซน เซนนะคะ เขาก็จะยึดถือหลักปฏิบัติมาจากพระพุทธเจ้า โดยการฝึกจิต เจริญสมาธิ และมีแนวความคิดแบบปรัชญาจนเป็นนิกายเซน ตามคตินิกายเซนนะคะ ความคิดแบบเซนเนี่ยก็จะเป็นการสืบทอดต่อยอดมาจากศากยมุนีพุทธเจ้า ในสายพระมหากัสสปะ แล้วก็เริ่มเผยแพร่มาเรื่อยๆ มาจนถึงจีน อย่างที่เราเนี่ยรู้จักก็ปรมาจารย์ตักหมอเนี่ยก็เป็นเซนเหมือนกันค่ะ แนวคิดแบบเซนนะคะ ก็จะเป็นที่นิยมมากๆนะคะ ในจีน ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ โดยเฉพาะในญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีพิธีกรรม กิจกรรมหลายอย่างที่นำเข้าสู่เซน เช่นพวกงานศิลปะ หรือพิธีชงชานั่นเอง อย่างสตีฟ จ็อบส์นะคะ ผู้คิดค้น iPhone เนี่ยก็ยังเป็นเซนเหมือนกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เกาลัดก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ